ฮัลโหลทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนไปสัมภาษณ์ผู้ใช้บริการ Aomplearn บนแอป เป๋าตังกันค่ะ และความรู้สึกหลังจะได้ใช้บริการ Aomplearn กันนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็มาบุกกันตลาดนัดจตุจักรกันค่ะ ซึ่งเป็นหนึ่งในสถานที่ที่คุณสามารถใช้บริการ Aomplearn ได้ เพราะมีร้านค้ามากมายที่ให้บริการสแกนจ่ายด้วย คิว อาร์ Code นั่นเองค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ตลาดนัดจตุจักรค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้เนี่ยจะมีใครใช้บริการ Aomplearn บนแอปพลิเคชันเป๋าตังกันบ้างค่ะ เดี๋ยวตามไปดูกันเลย และตอนนี้นะคะเราก็เห็นว่ามีคนใช้บริการ Aomplearn บนแอปพลิเคชัน เป๋าตังอยู่คนนึงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า นี่มีคนใช้บริการ Aomplearn แล้ว เดี๋ยวโชว์ให้ดูหน่อยได้ไหมคะ นี่นะคะ โอเค เมื่อกี้เห็นว่าใช้บริการ Aomplearn ด้วยเมื่อสักครู่นี้นะคะ เดี๋ยวขอสัมภาษณ์ได้ไหมเอ่ย
ได้
ชื่ออะไรคะ
ชื่อปีใหม่ครับ
ชื่อปีใหม่ ไม่ทราบว่าคุณปีใหม่เนี่ยใช้บริการ Aomplearn มานานหรือยังคะ
ก็เพิ่งใช้มาได้สักครู่เองครับใช้ไม่ไม่นานใช้ได้ไม่นาน
อ๋อใช้ไม่นาน โอเคแล้ว เมื่อได้ใช้บริการ Aomplearn แล้วเนี่ยรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะใช้ยากไหมเอ่ย
ก็ใช้ไม่ยากครับเหมือนแอปเอ่อธนาคารแอป Wallet ทั่วไปเนี่ยครับก็จะใช้ง่ายแต่ก็จะมีฟีเจอร์การออมเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยด้วยครับ
อืมโอเค แล้วเห็นว่าต้องใช้กับร้านค้าที่มี คิว อาร์ code เป็นแท็กสามสิบด้วยอันนี้หายากไหมคะ
แล้วก็หาไม่ยากครับก็ส่วนใหญ่ก็ดูร้านที่มีสัญลักษณ์ของแม่มณีเคช็อปหรือว่าแอปถุงเงินอะไรแบบเนี้ยครับหรือไม่ก็สอบถามทางร้านเขาก็ได้ครับก็จะส่วนใหญ่ก็จะมีเท่าที่ผมใช้มา
ทุกร้านค้าใช้ได้เลยไหมคะ
ตอนนี้ก็ส่วนใหญ่ครับส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่เนาะแล้วเอ่อเวลาส่งเงินออมเนี่ยมันยากไหมเอ่ย
ก็ส่งไม่ยากครับอย่างของผมนี่ก็ตั้งไว้ว่าถ้าเกินห้าสิบก็ส่งเลยหรือไม่บางทีก็ถ้าลืมเนี่ยก็จะมีวิธีการจำคือเอ่อวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกของเดือนก็จะเป็นวันหวยออกอะไรแบบเนี้ยครับก็จะก็จะส่งตรงวันนั้นยิ่งเพราะเพราะว่ามันก็เหมือนเป็นวิธีการช่วยจำเราด้วยอีกอย่างหนึ่งเพื่อถูกหวยแล้วเนี่ยก็จะได้ส่งเพิ่มได้
โอเค แล้วนอกจากนั้นเนี่ยมีใช้บริการอื่นๆบน Aomplearn ไหมคะ
ก็มีเป็นเอ่อเช็คความรู้ทางการเงินครับก็ที่ใช้แล้วก็มีแชทบอทด้วยเป็นคำนวณเงินออมในตอนเนี้ยครับว่าถ้าผมอยากมีเงินออมหลังเกษียณเท่าไหร่เนี่ยแล้วตอนนี้ควรควรออมเท่าไหร่ก็จะใช้แอปพวกพวกนี้ช่วย
โอ้ดีจังเลยนะคะ แบบออมตั้งแต่คิดวางแผนตั้งแต่ตอนนี้เลยเนาะ
ใช่ใช่ก็เอ่อตอนนี้ก็ผมก็ออมได้แค่นี้แหละเออก็เลยออมต้องเริ่มออมเร็วๆหน่อย
อ๋อ
ใช่
โอเคดีนะคะเพราะว่าเหมือนแบบว่าเราออมตั้งแต่ตอนนี้เนาะยี่สิบถึงสามสิบปีมันจะได้เป็นแบบเป็นก้อนใหญ่ๆเลย
ใช่ครับก็ตอนนี้ก็ชวนเพื่อนมาด้วยเพราะเพื่อนเพื่อนผมก็สายโอนมากกว่าใช้เงินสดอยู่แล้วก็ก็คิดว่าให้เพื่อนเพื่อนได้ออมในตอนนี้ก็คิดว่าน่าจะทันเกษียณพอดี
โอ้ดีมากๆเลยค่ะยังไงนะคะ ก็อยากจะแนะนำทุกๆคนเลยนะคะ มาใช้บริการ Aomplearn ของเรานะคะ เพราะว่าเมื่อเราถึงวัยเกษียณเนี่ยจะอายุเท่าไหร่เนี่ยชีวิตของเราก็จะดีขึ้นแน่นอน เพราะว่าเราออมกันตั้งแต่วันนี้ค่ะ